สวัสดีครับ มาพบกับผม GameArai วันนี้จะมาเปิดแพ็คนี้นะ นี่แพ็คนี้ครับนากามูระ มีอยู่300ทองแต่เติมไปแล้วเงินยังไม่เข้าเลยเนี่ย ทองยังไม่เข้าเลยครับ เติมไปแล้วเนี่ยเติมแพ็คเนี้ยบอกอัปเดตอยู่เนี่ย เลยเดี๋ยวเปิด300ทองก่อนแล้วกัน ไปลุย เผื่อติดก็จะได้ไม่เปิดนะหมด300ก็พอ เปิดเลย ไม่ใช่หรอก ต้องรอเงินเข้าอีก ทองมันค่อยเข้าไง Android มันช้า ถ้า iOS มันเข้าแล้วเนี่ยเฮ้ย มีผู้ใช่หรือเปล่า ไม่น่าใช่หรอก ใครวะ ใครวะเนี่ย เอาหมดแล้วร้อยสุดท้าย จบครับ เกลือหมดเลย ก็มีแต่เกลือนั้นแหละ มีแค่100ตัวเอง เอามาแล้วครับ 3,400 ทอง ของเก่ามีอยู่30ทองนะเอ้ย 3,430 นะของเก่ามีสักทองเลย ไป เดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อน Player of the Week Player of the Week ขั้นตาหนึ่ง แล้วก็900ได้3ตานะ Player of the Week เปิดไปงั้นแหละไม่รู้จะเอาตัวอะไร ไม่เอาอะไรสักตัว ไม่เอาเลย เอาไป เกลือ ตัวอะไรไม่รู้นะ เปิดตัวนี้ นากามูระ ไม่น่าใช่นะไม่ใช่ เฮ้ย ใช่ว่ะ ก็พอแล้วล่ะเงินนะ อายุเท่าไหร่วะเนี่ย เอ้าแล้วเปิดตัวซะดีเลย โอ้โห นึกว่าใช่พลุระเบิดมาตูมตูมตูม อ๋อหยวน ไม่ใช่อีกละ โคตรเกลือเลยว่ะ เหลือ900สุดท้ายนะ จะไม่แตกนะ77ตัว โอ้โหโคตรจบเลยว่ะ นากามูระ เปลืองทองฟรีเลยนะ นากามูระผมไม่น่าฝืนเลยว่ะไม่รู้จะเปิดไปทำไม เอามาก็ไม่มาแล้วเนี่ยโอ้โห แตกแล้วว่ะ โอ้ระเบิดขนาดนี้ก็ต้องใช่แล้วล่ะ โอ้ยเท่ว่ะนี่ร่างอะไรวะร่างเด็กเหรอ ร่างเด็กอะ เปิดตัวเท่ว่ะ นากามูระ เสื้อน้ำเงินเป็นร่างเด็กเสื้อขาว ปีอะไรเนี่ย2013อายุเท่าไหร่ อายุ35วิร่างแก่วะตอนแก่นี่ว่ะ เอาไปอีกเหลือไว้ทำไม ทองอ่ะ เรือ โอ้ยนะจริงๆเมื่อกี้เหลือ500ไปซื้อเสื้อดีกว่า รีวิวกัน นากามูระแล้วก็บวกเสื้อด้วย รีวิวเสื้อด้วยครับ ไป เสื้อกันหนาวอากาศเริ่มเย็นแล้ว โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ